สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็จะลองพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอันนี้เลยก็คือเรื่องขายทอดตลาดทรัพย์สินของกองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเรื่องนี้ ซึ่งก็จะมีจัดในทุกๆปีนะครับช่วงเวลาเนี่ยประมาณสักพฤษภาคม นะของทุกปีนะครับปี 67 รู้สึกว่าก็เหมือนจะเพิ่งผ่านมาแล้ว นะเหมือนจะเพิ่งผ่านมานะครับน่าสนใจยังไงนะน่าสนใจตรงเรื่องของคะแนนตัวปืนฟังแล้วตกใจนะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โอ้โห น้ำลายไหลนะฟังแล้วอยากได้ต้องบอกอย่างนั้นนะครับอยากได้เลยแต่ว่ามันเป็นการประมูลการประมูลเนี่ยก็ต้องมีการแข่งกันนะยกตัวอย่างเช่นปืนกระบอกหนึ่งอาจจะมีคะแนนเนี่ยอยู่ที่สัก 20,000 สมมตินะก็จะต้องมีคนสู้กันนะครับ 20,000 30,000 40,000 อาจจะทะลุเกินไปนะครับจนกระทั่งถึง 70,000 ก็ได้แล้วแต่จังหวะของแต่ละกระบอกนะครับจะไม่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะลองไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับที่เรื่องของคะแนนตัวปืนแต่ละประเภทกันนะที่ผมเนี่ยได้เลือกเอาไว้นะครับ มีเยอะมากนะครับหลายรายการเดี๋ยวเรามาดูนะ แต่ละแบบนะครับเริ่มต้นนะครับอันที่1เนี่ยก็คืออาวุธปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.38นะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะแจ้งเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับมาให้นะครับว่าปีที่ออกใบอนุญาตนะครับเป็นปีอะไร กระบอกนี้นะครับอยู่ที่ปี 2522 ค่อนข้างนานแล้วนะครับสถานที่ออกใบอนุญาตนะครับก็คือตามป.4 เนี่ยอยู่ที่ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นั่นเองนะครับนี่คือกระบอกแรก ลูกโม่ขนาด.38นะยี่ห้อทารัตนะครับหรืออาจจะเป็นสไตล์นี้เริ่มต้นอยู่ที่ 30,000นะ 30,000 นี้เราก็ต้องไปต่อสู้กันนะครับว่าถ้าสมมติว่าเริ่มต้นที่เราเนี่ยเราต้องการนะครับปืนกระบอกนี้เราก็ตั้งไว้เลยว่า 30,000นะเราก็รอดูนะครับจังหวะถ้าใครเนี่ยอยากจะได้ปืนกระบอกเดียวกับเราเขาก็จะสู้ราคา นะก็จะดีดราคาเนี่ยไปเรื่อยๆเหมือนการประมูลนะทั่วๆไปนะครับจนกระทั่งจะไปเคาะนะครับที่ราคาสูงสุดคนที่ให้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ครอบครองนะครับโดยที่หน่วยงานนี้ก็จะออกเป็นใบเสร็จมาให้เราก็นำหนังสือนะครับตัวนี้แหละไปยื่นแสดงนะครับเพื่อขอเอกสารป.3 นะซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าอาจจะมีเรื่องของเอกสารนะครับใบป.4 นะเป็นสำเนานะครับแล้วก็เรื่องของหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลอย่างนี้ส่งให้กับเรานะครับไปดำเนินการอป.3 นั่นเองนะครับกระบอกแรกผ่านไป กระบอกต่อมานะครับ ปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.45 ยี่ห้อโคจำนวน1กระบอกพร้อมซองบรรจุกระสุน1อัน ดูคะแนนนะครับเปิดคะแนนเนี่ยอยู่ที่ นี่นะครับ 33K หรือว่า 33,000 บาท ปีที่ออกใบอนุญาตนะครับจะอยู่ที่ปี 2544 อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นะครับโค 1911 นะ 33,000 โอ้โห น่าสนใจนะครับ ต่อไปนะครับ อาวุธปืนสั้นขนาด .38 ยี่ห้อสมิธแอนด์เวสสันจำนวน 1 กระบอกนะครับ คะแนน นี่เลย อยู่ที่ 25,000 นะหรือว่า 25K นะครับ เป็นคะแนนเริ่มต้น นะปีพศที่ออกใบอนุญาตนะครับอยู่ที่ 2542 อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ต่อไปนะครับ อาวุธปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.32 จำนวน 1 กระบอกนะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ 18,000 ตรงนี้ผมไม่มีนะครับ ขนาด.32 ต่อมานะครับ อาวุธปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.357 จำนวน 1 กระบอก 357 นะครับ แบบนี้ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ 40K หรือว่า 40,000 บาทนะครับ ปีที่ออกใบอนุญาตนะครับอยู่ที่ 2533 อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ นี่นะครับ 357 แมกนัม 40K นะครับเท่านั้น ต่อไปนะครับ อาวุธปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.38 ซูเปอร์ยี่ห้อโค จำนวน 1 กระบอกพร้อมซองกระสุน 1 อัน โมเดลก็จะเป็นโมเดลนี้นะครับ38 ซูเปอร์นะครับ โมเดลก็คือ 1911 เนี่ย ในส่วนของคะแนนนะครับ จะอยู่ที่ 55K 55,000 นะเจ้าตัวนี้นะครับ 2534 นะออกโดยกรมการปกครองนะครับ กรุงเทพมหานคร นะ38 ซูเปอร์นะครับ ต่อไปนะครับ อาวุธปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อ CZ รุ่น 75 Compact ผมไม่มีนะครับ 75 Compact ก็ใกล้เคียงนะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ เป็นตัวปืนที่สวยงามแล้วก็เป็นขวัญใจนะครับของพวกเรานะครับคนไทย นะ คะแนนตัวปืนนะครับจะอยู่ที่ 40K ถ้วนๆเลยนะครับ 2554 นะอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ 75 Compact นะต่อไปนะครับ อาวุธปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.38 ยี่ห้อสมิธแอนด์เวสสันจำนวน 1 กระบอกนะครับ พร้อมซองใส่อาวุธปืน 1 อัน นะเขาแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ 28K 28,000 บาท นะ2553 นะครับอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี น่าสนใจมากๆนะครับโอ้โห 28K ก็น่าลุ้นนะครับ น่าสู้อยู่ นะต่อไปนะครับ อาวุธปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ ยี่ห้อกล็อก ยี่ห้อกล็อกเนี่ยผมดูนะครับ เนี่ยแบบนี้ นะครับ ปืนสั้น คะแนนเนี่ยจะวิ่งอยู่นะครับ 40K เกือบทั้งหมดเลย นะน่าจะเป็นคะแนนนะครับกลางๆ หรือว่าราคากลางนะครับ ในการที่เอามาขายทอดตลาด ก๊อกเนี่ยจะอยู่ที่ 40K ล้วนๆนะประมาณนี้นะครับ 40K ก็น่าสนใจ นะต่อไปนะครับอาวุธปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรยี่ห้อ CZ จำนวน 1 กระบอกพร้อมซองกระสุน 1 อัน ไม่ได้ระบุโมเดลนะครับว่าเป็นโมเดลไหน นะคะแนนเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ที่ 45K คะแนนเริ่มต้นในการประมูลนะครับปีที่ออกใบอนุญาตนะครับอยู่ที่ 2555 กรมการปกครองกรุงเทพมหานคร ไม่รู้ว่าคือโมเดลไหนนะครับตัว CZ 45K นะ จากนั้นนะครับอาวุธปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรยี่ห้อ Sig Sauer จำนวน 1 กระบอกพร้อมซองกระสุน 2 อัน ให้แมกกาซีน 2 อันเลยนะครับ Sig Sauer ก็ประมาณนี้นะ ไม่ทราบโมเดล นะครับคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 35,000 หรือว่า 35K เนี่ยแบบเนี้ย ปีที่ออกใบอนุญาตนะครับอยู่ที่ 2561 ประมาณ 6 ปีที่แล้วนะครับน่าจะเป็นโอ้โหปืนค่อนข้างใหม่ นะครับอำเภอที่ออกใบอนุญาตนะครับก็คืออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร นะ 35K ต่อไปอาวุธปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด .45 ยี่ห้อโคจำนวน 1 กระบอกพร้อมซองกระสุน 1 อันนะโค้เนี่ยจะเยอะมากนะครับคะแนนนะครับของ ในลำดับนี้จะอยู่ที่ 50K 50,000 บาทนะ2554 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอที่ออก นะ 50K นะครับ ต่อไปนะครับปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรยี่ห้อ CZ จำนวน 1 กระบอกพร้อมซองกระสุน 1 อันไม่ได้ระบุ โมเดลนะครับว่าคือโมเดลไหนอยู่ที่ 35K นะอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ยี่ห้อ CZ นะครับ ต่อมานะครับอาวุธปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด .22 ยี่ห้อ North American Arm จำนวน 1 กระบอกผมเคยรีวิวไว้นะครับมันจะเป็นตัวปืนเล็กๆเลยนะมิติเล็กๆนะครับผมไม่มีนะเล็กกว่านี้เยอะนะครับเยอะเลย คะแนนของเขาเนี่ยอยู่ที่ 35K North American Arm 35K นะครับปีที่ออกใบอนุญาตก็คือ 2559 กรมการปกครองกรุงเทพมหานคร นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของปืนแล้วก็จะมีเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับทั้งเรื่องของเลเซอร์ติดปืนนะหน้าไม้ก็มีนะครับกล้องเล็งนะต่างๆมีหมดเลยนะครับหลักร้อยแม้กระทั่งนะครับเรื่องของบีบีกันก็มี นะปืนยาวบีบีกันนะครับ500บีบีกันชำรุดนะครับก็ยังเอามาประมูลนะครับอยู่ที่300 บาท นะครับอะไรประมาณนี้น่าสนใจทีเดียวแต่สิ่งที่จะต้องดูให้ดีนะครับมีอยู่ประมาณ2ข้อข้อแรกก็คือเรื่องของการที่เราจะไปรับโอนปืนกระบอกนั้นถ้าเผื่อว่าปืนกระบอกนั้นอยู่จังหวัดใด ตัวนี้สมมติว่าอยู่ที่เพชรบุรี นะเราจะต้องทำการจัดโอนนะครับที่เพชรบุรี ดูเรื่องของการเดินทางด้วยว่าสามารถที่จะเดินทางไปได้หรือไม่ในปืนบางกระบอกเนี่ยคะแนนเนี่ยโอ้โหมันเร้าใจน่าสนใจมากนะครับสมมตินะครับเจ้าตัวนี้357แมกนัมคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 40K เราเนี่ยอยู่ที่ปทุมนะครับสมมตินะปทุมธานีแต่จะต้องเดินทางนะครับไปที่จังหวัดเชียงราย แบบเนี้ยถามว่าจะเดินทางไปได้หรือไม่ตรงนี้ต้องคำนึงด้วยนะครับในเรื่องของการเดินทางไปตัดโอนอาวุธปืนนะนี่คือจุดที่1นะครับต่อมานะครับก็คือข้อกำหนด นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับจุดเนี้ยเขาบอกว่าหากคณะกรรมการขายทอดตลาดเนี่ยตกลงขายทรัพย์สินรายการใดรายการหนึ่งให้กับผู้ที่สู้ราคาสูงสุดรายใดแล้วผู้นั้นจะต้องชำระเงินทันที นะหรือจะต้องมัดจำนะครับไว้ไม่ต่ำกว่า25%ตรงนี้25%ของราคาที่ประมูลได้ นะครับประมูลได้เท่าไหร่เนี่ยคิด1/4ของราคาที่ประมูลได้จะต้องวางไว้ก่อนเลยนะวางตัวเงินตัวนี้เอาไว้ก่อนอันนี้คืออันแรกนะครับจากนั้นตรงนี้สำคัญเลยเขาบอกว่าคนที่ชนะการประมูลเนี่ยก็คือผู้ที่จะซื้อจะต้องนำใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนหรือว่าแบบป.3 เนี่ยมาแสดงภายใน1เดือนนับจากวันที่ซื้อได้เป็นต้นไปโอ้โหอันนี้ยากเลยนะครับบอกเลยว่าอันนี้ยากมากแล้วก็แจ้งต่อไปนะครับบอกว่าหากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวแล้วผู้ซื้อยังไม่สามารถนำใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนแบบป.3 มาแสดงได้กองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดสำนักงานปปส.จะริบเงินมัดจำนั้นเสีย โอ้โห อันนี้น่ากลัวบอกเลยว่าน่ากลัวทีเดียว และถ้าหากการขายครั้งใหม่ หมายถึงว่าการขายครั้งนี้โมฆะและริบเงินเรียบร้อยนะครับแล้วการขายครั้งใหม่นะสมมติว่า เจ้าตัวนี้ประมูลได้นะครับอยู่ที่สมมตินะ 50K สมมติว่าประมูลได้ 50K นะครับแล้วมีการเปิดประมูลใหม่นะครับปืนกระบอกนี้ประมูลได้สูงสุดอยู่ที่ 45K หายไป 5,000 นะหายไป 5,000 จะทำอย่างไร ก็จะไปเรียกรับนะครับกับคนที่ประมูลได้เมื่อครั้งที่แล้วก็คือเรานี่เอง นะอันนี้ก็เรียกว่าต้องดูให้ดีนะครับแล้วต้องยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ให้ได้ด้วย กล่าวโดยสรุปนะครับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่อาจจะกำลังมองหานะครับอาวุธปืนสักกระบอกหนึ่งที่มีคะแนนเนี่ยต่ำมากๆต้องบอกว่าเขากดต่ำจริงๆนะ 30K บ้าง 40K บ้าง นะอันนี้คือต่ำมากแต่ว่าจะต้องไปสู้ราคากันไปประมูลแข่งกันบางทีเนี่ยเราตั้ง limit ของเราไว้นะครับว่า อาจจะอยู่ที่ไม่เกิน 50K แต่มันเกินไปเนี่ยอาจจะ 60K แบบนี้เราอาจจะต้องถอนตัวนะครับถอนตัวอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของพื้นที่นะครับในการที่เราจะเดินทาง ไปตัดโอนอาวุธปืน อันเนี้ยก็สำคัญ ดูด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสะดวกที่จะเดินทางไปจังหวัดนั้นๆ หรือไม่ อันนี้ต้องเช็คดูด้วยนะครับ แล้วที่น่าเป็นห่วงที่สุด สมมติว่าเราชนะการประมูลนะได้มาแล้วนะครับโค้1911นะในคะแนนอยู่ที่ 60K สมมตินะได้มา 60K นะครับเรียบร้อย ขั้นตอนในการขออนุญาตแบบป.3 ถ้าสมมติว่ามันเกิดปัญหาขลุกขลักนะครับในท้องที่ของตัวเองของเราเองแล้วไม่สามารถที่จะออกป.3 ให้ได้ทันกับกำหนดเวลาก็คือ 1 เดือน ทุกอย่างจะกลายเป็นโมฆะทั้งหมด จะถูกริบเงินมัดจำเช่นอย่างที่บอกไปนะครับว่าโค้1911 ไอ้เจ้าตัวนี้เราได้อยู่ที่ 60,000 หรือว่า 60K นะครับมัดจำที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยก็คือ 15,000 15,000 ถ้าขอไม่ได้นะครับในเรื่องของป.3 15,000 จะถูกริบไป แล้วก็ต้องแบกรับความเสี่ยง ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าในปีต่อไปไอ้เจ้ากระบอกเนี่ยมันจะได้ถึง 60K หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าต่ำกว่า 60K ในส่วนต่างนั้นเขาก็จะมาเรียกรับกับเรานะครับผู้ซึ่งประมูลชนะในปีที่ผ่านมา โอ้โห วุ่นวายทีเดียว เพราะนั้นมีความเสี่ยงมากนะแต่มันก็คุ้มถ้าเผื่อว่าเราจังหวะฟุกดีๆนะครับได้ตัวปืนที่มันคะแนนเนี่ยต่ำมากๆ แล้วก็ขอป.3 ผ่าน ก็ถือว่าโชคดีนะลองดูแล้วกันนะครับ นี่คือประเด็นนะครับที่เอามาพูดนำเสนอกันนะลองตัดสินใจเป็นทางเลือกดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ